ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเคลื่อนไหวแล้ว นายณภัทร อันฟอลโล่แม่หมูพิมพ์ผกา เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตฮือฮา ต่างสงสัยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวแม่รุ่นใหญ่อย่างหมูพิมพ์ผกา อันฟอลโล่ใบเฟิร์น แฟนของลูกชายนายณภัทร ท่ามกลางความงงของแฟนคลับ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็คาดเดาสาเหตุอันฟอลโล่ไอจีแฟนลูกชาย เพราะน้อยใจลูกห่วงลูกหรือไม่ และในเวลาต่อมาก็ดูเหมือนเรื่องราวจะบานปลาย เมื่อแม่หมูพิมพ์ผกาอันฟอลโล่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนายณภัทร ขณะที่ทางด้านนายณภัทร อันฟอลโล่แม่หมูพิมพ์ผกาเช่นเดียวกัน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้ ต้องบอกว่าล่าสุดนางเอกดังใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังนายณภัทร อันฟอลโล่แม่หมูพิมพ์ผกา โดยงานนี้เธอได้โพสต์คลิปขณะมาทานโอมากาเสะกับคุณพ่อ ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างแม่แฟนหนุ่มก็ยังคงคลุมเครือ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ